สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับสอง Thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพกะสิมาเฮ็ดคลิปพิเศษเนาะพี่น้องแบบเฮากักตัวอยู่บ้านก็เลยบ่ได้ออกไปไสก็เลยแบบคิดหากิจกรรม เพื่อผ่อนคลายแล้วก็ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะซึ่งในโจทย์เฮาในมื้อนี้ก็คือ เฮ็ดหยัง จับต่ายมาแต่งหน้าเนาะท่านผู้ชมในคลิปนี้ ซึ่งเฮาจะมีสูตรให้เลือกซองสูตรซึ่งท่านผู้ชมก็เคยเห็นที่เคยถ่ายแล้วเนาะก็จะมีซองสูตรจะมีสีดำกับสีแดงเนาะ มักสีใด
บ่ต้องเบิ่งสุดหรอ
อ่ะเบิ่ง เอาให้เบิ่งสุดเนาะ
มีแต่สุดแค่เห็นเห็นเนาะ
ก็มีแต่สุดแค่เนียนๆเนาะมีตัวนั้น ใส่แล้วมันก็จะเป็นอันนี้ที่เอ้ยเคยถ่ายรูปเด้เดี๋ยวมันก็จะเป็นแนวนี้เนาะที่ทิพย์เคยใส่เนาะท่านผู้ชมนี่ ก็จะเป็น
ทางนี้นี่
แคนกุดครั้งหนึ่งเด้มันจะเป็นแบบนี้เนาะ
อันเบิ่งเรื่องนี้ดู
เอาเบิ่งตัวนั้น ส่วนทางล่างก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ <coughs> ทางหน้าจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ทางล่างก็จะเป็นไขว้กันแนวนี้เนาะ
โอ้ย
ไขว้กันจังซี่
อ่างน้ำสุดนี่นี่
มีสองตัวเลือก อุงอ่างน้ำสุด
แต่ว่าเขามักสีดำ
มักสีดำก็
บ่มักสีแดง
เลือกสีดำเนาะฉะนั้นเราก็สิมาแต่งโทนสีดำเนาะพี่น้อง เพื่อให้เบิ่งก็มาเบิ่งเนาะว่า ที่ต่ายแต่งตัวออกมาแล้วจะเป็นจังไดเนาะคือแบบว่าทิพย์ก็แต่งหน้าบ่เป็นเนาะแต่กี้เคยเรียนแต่งอิหยังอยู่แต่ว่า ก็บ่ได้แบบแต่งโดนแล้วแล้วก็ <laughs> บ่ได้เป็นมืออาชีพเนาะแล้วก็เลยมื้อนี้จะเบิ่งจะให้ท่านผู้ชมแบบว่า มาเบิ่งต่ายถ้าต่ายแต่งหน้าสิออกมาเป็นจังไดแล้วก็สิถ่ายแบบเนาะพี่น้องให้เพิ่นใส่ชุดแล้วก็สิใส่เกิบส้นสูงแล้วก็ถ่ายแบบให้เบิ่งเนาะ <laughs> ในคลิปนี้ รู้สึกจังได
แบบว่า ได้กี่ออกมาแบบไหน สภาพตัวนี้หับบ่ได้เลย
เนาะ ฉะนั้นเราก็จะมาเบิ่งกันเนาะท่านผู้ชมว่าแต่งออกมาแล้วสิเป็นจังได อันนั้นสำหรับชุดเราสิบ่เพิ่มใส่ตอนนี้เนาะเดี๋ยว แต่งหน้าแล้วแล้วเราค่อยมาใส่เนาะพี่น้อง
สุดกะ
ชุดก็เป็นจังได
บ่ไหวเลย
ใส่ยามันยังเกาะ
ฮะ
คนบ่มีนมมันยังเกาะ
ผู้หญิงน่ารักมักจะหนุ่มเล็กผู้หญิงน่ารักมักจะหนุ่มเล็ก
ผู้หญิงน่ารักมากแกหนุ่มเล็กเนาะพี่น้อง แบรนด์แลบเสบเนาะเดี๋ยวเราจะ มาเริ่มแต่งงานกันเลยเนาะพี่น้องถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยเปี้ยง
บ่ให้เขาเห็นหน้า
เอาแบบนี้ <laughs> ประมาณนี้ อันนั้นทิปบาเนาะเบิ่งจากสภาพแล้ว คิดว่าน่าจะแท้คิวเนาะ
เอ้ยอย่าแซวเอาหมดนะ
บ่เหลือ บ่ยัง นี่เนาะ มีดโกนเฮาก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าทิพย์หั้นบ่ค่อยได้อันนั้น บ่ค่อยได้แต้มคิ้วเนาะ เพราะว่าทิพย์มีขนหน้าม้า มีขนหน้าม้า มีขนหน้าม้า มีผมหน้าม้า แล้วก็เลย
มีคนนำมา
<laughs> ก็เลยบ่จำเป็นต้องแบบว่า อันนั้นแต้มคิ้วเนาะพี่น้อง ก็ประหยัดเวลาไปตื่มเนาะ แต่ว่าต่ายมื้อนี้สิเป็นแบบว่า
เออเอาดีๆได้
ใส่บ่คอนแทคเลนส์
คือออกบ่ได้เป็น
แต่ว่าทิพย์ใส่บ่เป็น <laughs> มื้อหน้าให้อ้ายทิพย์แต่งหน้าให้แล้วจึงอันนั้น เดี๋ยวที่ว่าต้องมาโกนผม
โอ้ย
อันนั้น
ก่อนผม
เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่น้องเบิ่งหน้าสด อันนี้หน้าต่ายตอนบ่ทันได้อัน <laughs> บ่ทันได้อันแต่งหน้าเด้อพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ้า อันนั้นโชว์ดีๆ
ตาเขาคือเป็นนั้น
อ่ะ บัดนี้เฮาก็สิมาเริ่มแทขนก่อนเนาะพี่น้อง แทขนหน้าม้าก่อน แทขนหน้าม้าก่อน แทขนหน้าม้าก่อน
คิ้ว
เออ
เอาดีๆนะ
นางโอ
โอ้โอ้ยเสียวดิ
นี่หัวเจอลงหลุม เว้าบ่ได้เลยพี่น้อง ใส่สมาธิ เดี๋ยวคิ้วตายหาย
คิ้วกุดกลางหนึ่งหรือว่าคิ้วกุดกลางหนึ่งหรือว่าคิ้วกุดกลางหนึ่งหรือว่าจักหัวอยู่ โอ้ย
เดี๋ยวยัง สมมุติ ว่าอันมือจี๊ดไปหน่อยหนึ่งพอดีขาด แล้วสำหรับอันนั้นโกนคิ้วเนาะพี่น้อง วันนี้เราก็สิมาแต่งหน้า อันนี้เพิ่นเลือกลุคสีดำเนาะ เราก็ต้องเลือกสีหน้าที่ว่าเป็นสีดำเนาะ
อ้าวคือสิแต่งเสียมมันออกมาบ่คือพี่นะบ่
วันนี้เนาะพี่น้อง <laughs> หลังจากแบบว่าโกนอันน่ะอิหยังเกาะ
แท้
แท้ <laughs> อันน่ะขนคิ้วแล้ว เราก็จะมาเริ่มบ่ได้ก่อนว่า ลืมขั้นตอนการแต่งหน้า มีบ่แนวแต่งหน้าอยู่นี่
อ่ะลงหน้าแม่นบ่
ต้องลงหน้าแม่นบ่ ตัวใดเป็นตัวลงหน้าว่าตัวใดเป็นตัวลงหน้าว่ามื้อนี้
เอ้า
<laughs> เดี๋ยว
อันนี้คนตา
มันมีคนตาเนาะ เดี๋ยวเราจะจัดเต็มรูปแบบ
มันสิแม่นตาขึ้นอยู่บ่
โอ้ มันมีอันติดตาจังซี่ เดี๋ยวจะติดตาก่อนเนาะ
อ้าวบ่ได้แต่งก่อนมาจั่งติดตา
บ่ต้องติดตาก่อน
มันติดบ่ได้ที่ติดแนวมัน
ติดมือใด
มื้อนั้นเด้มื้อสิมาทำอิฐนะ
มันบ่ได้ปะ
บ่ตาเรามันเลิกอะไรวะ
ได้
หรือว่าซื้ออันใหญ่บ่
เขาติดแนวใดเนาะ อย่าเมินตาเด้
สกอตเนี่ยมันเอาบ่อยู่ตายก็ตายนะมึนดู
อย่าเมินหากับ
เป็นตลอด
ถ้าเบิ่งนะพี่น้องว่าทิพย์แต่งสิเป็นบ่ สิปังหรือสิเอียงเขาเอิ้นว่า
พัง
เอียงก็
จะปังหรือจะพัง
จะปังหรือจะพัง
ปังบ่แม่นปัง
จะลุกหรือจะร่วงอีหยังหั้นนะจะรุ่งหรือจะร่วงสิวะ ถ้าเบิ่งเนาะ ว่าแต่งแล้วมันสิออกมาเป็นสภาพใด
อยากเห็นสภาพตัวเองเนี่ยวะ
หนูทดลอง หนูทดลอง <laughs> ติดแล้วเอามาบ่คือกัน <laughs> ต่อไป
ตั้งแต่นั้นไว้ยังเหี่ยวเลย
ที่พี่อ่านไว้ว่า มันสิแบบว่า
มันได้บ่
<laughs> ยัง
อยากคือตาสิติดกันนี่
หืม
อยากคือตาสิติดกัน
นี่คือตาสิติดกันถ้าเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใด
โอ้ยจะอย่าถ่ายเฮา
เอาอันนี้ <laughs> เอาลองมืนเบิ่ง เบิ่งมืน
มันเป็นหยัง มันคือเบื้องหนึ่งสองเบื้องหนึ่งสาม มันบ่คือกันเบื้องนี้มันหนักกว่าแล้วเบื้องนี้มันดีกว่า
เบิ่งใช่
เอ้า มันบ่คือกันเด้นี่
เบิ่ง
เบื้องนี้มันสูงโพดเบื้องนี้มันสูงโพด
เบิ่ง
โอ๊ย
เบิ่ง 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 เบิ่ง
โอ๊ย จะเฮ็ดเบื้องนี้สามชั้น
เบิ่ง
ก็เอาแต่สองชั้นอย่าเอาสามชั้นนะ
ใส่เบิ่ง หนูทดลองยังวะเบิ่ง
ติดสามชั้น ก็เบิ่งให้มันเสริมกันก่อนจึงติดแต่ว่า โอ๊ย มีแต่ข้าวเต็มหน้าแล้ว
เอาเบิ่ง เบิ่ง มั่วปติดซะดีกว่า
โอ๊ย
เบิ่ง
โอ๊ย โอ๊ย
เอาบ่ติดเทื่อหน้าจึงติด
โอ๊ยตา
เบิ่ง
ลบออกก่อนกาดเย็น
บ่
คือว่ามีอันบ่สิ
จักมันอยู่ไส
นะ
เบิ่งไหม ติดหรือบ่ติดวะ
อืม
มันก็ได้อยู่ได้วะแต่ติดพิษซื่อๆ
ตาของมันนั่นแหละบ่ติดก็ได้ติ
<laughs> จริงๆมันก็บ่อยากติด ใช่ว่า อันห้องผืนคือบ่เห็นมี
ถ้าไม่หีบนะ
พุ่นอยู่พุ่น วันนี้เฮาก็จะมาลง เบสเนาะพี่น้อง จักสิปังจักสิหยัง เฮาบ่ได้ซื้อเครื่องสำอางอิหยังใหม่เนาะแบบว่า ซอกเบิ่งในนี้ที่มันมี มันคือเป็นแนวนี้เนาะ
อ่ะโอ้ยโอ้ย
อันนี้ลงเบสเนาะพี่น้อง
เอ้าแม่นบ่เขาเอานะติ
เออเอาอันนี้ก่อน <laughs> อันนี้เนาะ
ใส่มาแล้ว เขาบ่ลงบ่
อันน่ะที่ว่าอยากไปเรียนแต่งหน้าอ้ายว่าโอ้ยจักสิไปเรียนหยัง อันเพิ่นว่าเพิ่นก็แต่งเป็นแบบว่าบ่ต้องเรียนอิหยังหั้นเนาะ เพิ่นว่าซั่น ภาษีเสียแต่เบิ่งแหวน
เอ้า เขาบ่ลงบ่
เอาลงหน้าก่อน <laughs> มันเริ่มกามแล้ว นี่นะพี่น้องมันแต่งหน้าลิ้นอุ้ยเหีย เหีย
อือ
ใส่ที่สูเปียกนะ <laughs> เอาเสร็จ นี่เนาะเก็บเกียร์ไปเนาะพี่น้อง บ่ได้มาซ่อนแต่งหน้าเลยเนี่ย <laughs> มาแต่งหน้าว่าแต่งผลงานสิออกมาเป็นจังไดเนาะ คันว่าแต่งหน้าแล้วออกมาดีก็บ่ต้องไปเรียนเนาะพี่น้อง
อันนี้
คันแต่งออกมาแล้วยังบ่ดีแสดงว่าต้องได้ไปเรียน มันก็เนียนได้เนาะ ครีมเขาดีจริงๆลงปุ๊บแล้วก็เนียนเลย
อืมต้องใช้บานาดีอยู่ เอาเข้าปากเอา
บุ้ย
บุย จะลองนี่
อันนี้เขาบ่ได้จ้างเขาโฆษณาเนาะพี่น้องเขาแค่ใส่ไปซื่อๆ
มันบ่เคยถือมันก็เลยเข้า มันบ่เคยลงห้องฝึก บอกมันเลยจับเข้าปากนี่ ที่มันเสีย
ขอบ่ใส่ลายก็ได้เนาะพี่น้อง
ขอให้ใส่ได้แหละ
บ่แม่นหยังได้มันเปลือง
ขอดำเนี่ยใส่ได้ได้
ใส่แป้งเอาวันนั้น นี่ใส่ไปเนาะ อ่ะแล้ว เบิ่งปิดมา เพราะว่าอันนี้เขาแต่งหน้าแล้วก็บ่ได้ออกไปใส่เนาะพี่น้องบ่แต่งแบบเอาแท้เอาว่าก็ได้ แต่ว่าสิถ่ายแบบอยู่ได้ปะ
จะถ่ายเองเหรอ
เป็นมือกลองเอง อ่ะเบิ่งโอเคอยู่ บัดนี้ก็
คือว่าอยู่หน้าผากจะบ่ได้เกีย
อันนั้น <coughs> เอ้ามันแหละหมดเลยดิ เนาะแล้วบัดนี้เราก็สิมา ได้ก่อนเนาะ เอาตัวได้ก่อนพี่น้อง อันนี้ไม่หยัง ปกติทิพย์ก็บ่ได้แต่งหน้าเนาะแบบว่าใส่สติ๊กแท่งเดียวแล้วก็นี่นี่นี่แล้วก็แล้วเลย บ่ได้ว่า วันนี้เราก็สิมาแต่งอะนะเพิ่นสิใส่เสื้อสีดำเนาะ มาลงแป้งเนาะพี่น้อง ซึ่งแป้งก็บ่ยากเนาะแป้งที่ทิพย์ใส่ทุกมื้อนี่แหละ นี่เนาะพี่น้อง นี่กันแล้วไปแล้ว
เสียสองสามบาทแล้วเลย
<laughs> แล้วแบบวันนี้เราก็สิมา อิหยังวะมันมีหยังแหน่เลยไส้นี่
หึ
เบิ่ง
สิบ่เป็นอันนั้นได้กาวนะ
ฮะ
กาว
เก้าอ่ะ
อืมเอาจะไปเอาออก
เบิ่งเอา มีสองอย่าง บ่รอดก็คือ บ่รอด ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องว่าแต่งออกมาแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> ทำใจไว้แล้ว เบิ่ง อันนั้นเราจะแต่งเป็นโทนแบบใสๆแล้วก็ อันนั้นอมชมพูจักหน่อยเนาะแล้วก็ให้มันเข้ากับ เงียบหยัง เลือกสีก่อน เบิ่งมือขึ้น
ถามหมายอยู่ว่ะ
เบิ่งมันใกล้สิงามแล้วแหละเบิ่ง แล้วก็ ทางหลุมเราก็ต้องใส่ มือตาขึ้น
ว่าหยัง
มันบ่มีสีชมพูนี่นะ
โอ้ว่าสิมันขึ้นแล้วมันลงเอ้า
อุ้ย เอาทาเซตดิ้งหน้าก่อน
มันเป็นอะไรเลย
จากมันเป็นแนวเลยเบิ้ง เออมันเริ่มงามแล้ว
โอ้ย
เบิ้ง
กี่ตัว
เบิ้งอันนั้นให้มันมีมิติ เบิ้ง
ทำหนังลิงแล้วจ้ะ
ใส่บันหนึ่งก่อน คน พบ
เราก็ตายเลยนะ บังกับอะไร
บ่ เออทาสีนี่ก็งามดีกว่า
อุ้ย
เบิ้ง <laughs> บ่มีสิเหลือกเบิ้ง
ไม่เอาซีนี่
เบิ้งทาเบิ่งก่อน เนาะทุกคนตอนนี้เฮากะแต่งหน้าเป็นทีมห้อยแล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นทีมห้อยแล้วเนาะ <laughs> วันนี้ก็จะให้น้องตายหันมาเนาะว่าทิพย์แต่งออกมาเป็นจังไดเนาะพี่ท่านผู้ชม ลุคนี้ก็จะเป็นลุคไปว่าออกไปเที่ยวกลางคืนเนาะ นี่ปิดมาแทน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  พร้อมกันหรือยังเนาะ
อย่าบอกแลนนี่เด้อ
อ่ะหนึ่งสองสาม
มันคือกระเทยนะเนี่ย
หมุนมาหมุนมา
เออมันคือกระเทย
หมุนมา อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆ
อ๋อมันจะหลองนะ
เอา เอาหมุนมา หมุนมา
อ๋อมันคือกระเทยมันคือกระเทย บ่เอา
เด้มันก็งามแล้วเบิ้งยามใกล้ๆเด้
บ่ มันบ่งามมัน คือกระเทยนี่
พี่น้องพร้อมเบิ่งหน้าไกลๆแล้ววะเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งผลงานที่ทิพย์แต่งออกมาว่ามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้อง หนึ่งสองสามเอามือออก เด้มันก็งามแล้วถ่ายมุมนี้
มันคือกระเทยนี่
<laughs> เพิ่นว่ามันคือกระเทยมันสิได้คือไอ้ไสเนาะอ่ะนั่งดี
มันคือกระเทย
อ่ะนั่งอันรับตาลงด้วยนี่ นี่เนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว อัน นี้แล้วก็ อันนี้ก็ใส่เกลือแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายแบบเพิ่นเนาะ
งามเลยนี่
จะได้เจ็บอ๋อ
ปิดลังมาดู
เป็นไร
โอเคยืนจังสีเด้อจังขาออกปิ้นสายไปทางหน้าปิ้นสายไปทางหน้า
สายข้างหน้าสายปีสายมึง
ปิ้นสายเดไปทางหน้า
ปีสายมึงเอาไปทางหน้า
ปิ้นสายไปทางหน้า
ปีสายก็บอกหลายบอก
ไปทางหน้าโอเคปิ้นหลังมาเออบ่แม่นปิ้นหน้ามาโอเคไปเอาคมมันออก
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับจับตายแต่งหน้าและก็ถ่ายแบบเนาะพี่น้องซึ่งกะ ทิพย์ก็แต่งหน้าบ่เป็นดอกปกติก็บ่ค่อยได้แต่งเนาะคือที่เห็นได้ในคลิปส่วนหลายก็สิแบบใส่สติ๊กแท่งเดียวทารวมๆกันแล้วก็แล้วเนาะส่วนหลายก็จะประมาณนั้นแล้วก็ที่เคยเรียนแต่งอยู่เนาะแต่ว่าแต่โดนแล้วก็บ่ได้แต่งโดนแล้วเนาะพี่น้องก็สิได้ออกมาประมาณเท่าที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ช่วยแน่เนาะแล้วก็ถ้าท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝาก กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดคลิปประมาณใดหรือว่าเฮ็ดคลิปแบบใดก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ทางด้านหลุมวิดีโอเนาะฉะนั้นก็เจอกันใหม่เนาะพี่น้องในคลิปอื่นก็เดี๋ยวสิให้ พี่ชายที่ เป็นคนแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายแบบจัดสรรอิหยังละเอียดหมดเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอเอามานำเสนอพี่น้องในเป็นเวอร์ชันทำอิฐก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย